ยังว่า
อันนี้จ้ะพี่น้อง
เป็นแค่ผัวง่ายๆเลย
สิปีใหม่แล้ว <laughs> ทำความสะอาด เขาบอกว่า ระบบหยังเกาะ ห้า ส บ่ <laughs> พู้นคุณน้อง คุณนายเฒ่าแก่ใหญ่ขึ้นฟันอีก <laughs> คุณนาย ยิ้มให้กล้องแหน่ นี่ล่ะเฒ่าแก่ใหญ่พี่น้อง
ผู้ริเริ่ม
เป็นหัวหน้า
ผู้ริเริ่มนะ นักก้นโม
เอาแล้ว เลาก็เฮ็ดของเลาอยู่ซุมื้อว่ามื้อใดสวยเลาก็เซาเนาะ มื้อนี้ได้
ออกนาแล้วก็ลบหลังอยู่หันละ ฟันซ้ายฟันขวา เขาก็เฮ็ดแต่หมองมันแป้นหมองมันโหเขาไปเฮ็ดขึ้นสูง
โอ๊ย ก็เฮ็ดอยู่เห็นบ่นั่นเริ่มนั่น เริ่มกินมาแต่แจ้พู้นแหล้ว ก็คิดว่าสองมื้อจั่งสิแล้วคิดว่า ก็พอดีเขาเฮ็ดให้
ที่ไม่ก็บ่แล้วหรอก
แล้ว
บ่บ่เข้ามือเขาบ่แล้ว
ยา พู้นนั่นเห็นบ่นั่น มื้อเช้ามาได้บักหลายหนึ่งพู้น
หมูหยุดบ่หมูหยุดก็อยู่นำหมู่ล่ะบ่
พู้นมื้อเช้ามาได้บักหลายน่ะ
บ่มีละ หมูหยุดก็อยู่นำหมู่
เอ้า ก็ยามมื้อเช้าเนาะ
บ่ได้เฮ็ดยามมื้อเช้าตื่นสวยมื้อใดก็ได้สองมื้อละ
โอ๊ยตื่นมาหกโมง
บ่สบายแล้วพวก
เอาเสียไรแต่บ้านหมดเลย
<coughs>
ถ้าบ้านบ่มีผู้อยู่หรอก
เดี๋ยวได้ต้อง
เอาเอาแนวนี้บ่ เทิงไม้เทิงเงี่ยนี่บ่
เออก็มันเป็นปุ๋ยเด้ไฟมันหมกันอยู่นี่มันสิเป็นหยัง
เหียเหียคือเนี่ย นี่จะใหม่เลยเนี่ย
บ่นะ อั่นความหมายว่าไม้
พูดเนี่ย เอาก็
บ่นะ
มักไว้เขาก็เฮ็ดปุ๋ยเนาะนี่มันเป็นน้ำเด้ผู้นี้นะ
บ่ บ่ความหมายว่าเอาใส่ตั้งแต่เงี่ยน่ะ ไม้เป็นท่อนใหญ่เอาออกความคิดนะ
ทอนใส่ล่ะทอนมันผูบดบ่เฮ็ด
มันถูแล้ว
บ่
ทอนแข็งก็โยนออกเลย
อืมมันถูแล้วมันถึกหนัก
พู้นยะนางอย่างงามเลย ผักหวานต้นนั้นเป็นหมากดีดีนั่น สิเฮ็ดค้างยะนางให้ใหม่อยู่ เอาออกจากรั้วเขาเวลากินจั่งง่าย สิเอาไม้ขามนี่ล่ะเฮ็ดรั้วให้มัน เฮ็ดค้างให้มัน
น้อยเคลียร์นั่นนะวะ ก็เดี๋ยวมีดไปถางถาง
มะม่วงเฮา
บักม่วงเฮาเลาก็สั่งเนาะ <laughs>
มะม่วงเฮาอันเดียวฟังเฮากับมะม่วงเฮา
อ๋อ เลาก็บอก
เฮ้ย อันเป็นต้นต้นน่ะดึงขึ้นให้เบิดน่ะต้นต้นน่ะเพราะสันมันก็สิโป่งออกเห็นบ่ น้อยตั้งล้างที่หญิงอยู่ว่าออกให้หมดเลยเตียนให้หมดเลยนะ
อันนั้นนี่สับฮอด ฮอดเหง้ามัน มันก็ถอนขึ้น ดึงก่อน ดึงก่อน นั่นเราก็เฮ็ดมื้อเช้าบ่มีตอเลยเดะ เตียนเลย
เอาบ่มีต่อมาเฮ็ดต่อนี่ก็สิบ่มีต่อคือกันเร็วๆ
บ่แหล้ว มันร้อนแดดอยู่
เป็นเรื่องง่ายอยู่ทาไปเดือดให้
อืมน่ะ
ต้องการระยะยาว เจ็ดหก
อันนี้
หกเจ็ด
ปลูกแจ้พู้นเป็นหยังกล้วยอย่าปลูกเถาะแจ้นี่ เออ น้ำมันท่วมมันสิเน่า
ใช่หรอว่าสิปลูกแก่ นี่เดี๋ยวนี่ต้นหนึ่งนู่นต้นหนึ่งนู่นต้นหนึ่งเดี๋ยวเขามีระยะของเขาอยู่แล้วล่ะ
ว่าแต่สิเอาลงแจ้นี่มันสิท่วมมันน่ะ
บ่เด้มันก็เน่าตัวโอ้โหอยู่
เอาแผ่นนี้ออกแหน่หน่อยหนึ่ง
แล้วทำมาปลูกก็ยังบ่ได้กิน เอือหัวอีเลือกเรื่องเดียว
อืม อืม หาสอทำความสะอาด
โอ้แม่นให้แล้วบ่ผู้ร้องเพลง
ไผ
ร้องเพลงแม่
เอาอีกแล้ว มื้อเช้าโง่บ่ถ่ายตอนสิบเอ็ดโมงเที่ยงอะ ถ่ายคลิปบัดไปลงเบิ่งติดลิขสิทธิ์ ก็สิได้ไปดูดเสียงออก เอาเสียงใหม่ใส่อีก
ใครอยู่ดอกมัน YouTube ซุมื้อนี่มันลงเพลงเพิ่มมันก็บอกติลิขสิทธิ์เราสามารถแก้ได้มันบ่บอกช่องเรา
ออกนี่ใกล้มีดเด้อ
อืม
มันให้โอกาสมันก็ให้สิไปฮู้แหล้วจักเพลงใดผิดบ่ผิด
บ่เข้าใจว่าเป็นเพลงประเทศฝั่งซ้ายพู้น ว่ามันบ่ติด ถ่ายมื้อเช้านี้
เอ้ขี้ดินนี่ยังกบขี้ดินปลูกต้นไม้เปล่ะ
บ่ขี้ดินโปนเอาซื่อมันเป็นเนิน
ไม่ใช่มัน
บ่แหม ที่แรกมันเป็นดินอิหยังความหมาย
มันเป็นดินนี่ล่ะดินนี่ล่ะ
อ๋อดินพื้นดิน
เป็นดินนี่ยังหมู่หรอก
ดินดันออกมา
ดินเดิมมันดินเดิมมันใช่ไหม
แม่น
ดินดันมาจากพี้มั้ง
เอาไว้แถวนั้นแหละเดี๋ยวเผื่อปลูกต้นไม้เอาไอ้นั่นมาผสมเอาได้อยู่ที่แกบ
นี่เป็นใหม่มืดเอาผม
เอาแต่ขยะออกหน่อยไปกอบเคลียร์ได้ทั้งเรื่องอะดอกเออ
เอาแต่เงี่ยไม้ออก
เดี๋ยวเขาเมื่อบ้านเดี๋ยวเอาแกบมา
กับตอนั่นแหม กับตอไม้เป็นนั่น
เดี๋ยวให้เอา
ขุดแต่ตอไม้เป็นนั่นออกก็
ไม่เศษนั่นแหละเอาออกให้หมดอะ
โอ้ยกูเลยมึงตายห่ามึง
อะไรอะงูเหรอ
อิหยัง
อีเกียมอีเกียมไงมันหอยมันโตดอยู่งั้นเอามือไปเคลียร์มันก็แล่นขึ้น
ใส่
เคลียร์เศษไม้ออกนะ
อิหยัง
เอียงก็
ให้หมดทั้งเศษเป็นเศษตายอะเหลือไว้แต่
กับแก
เอ้า
ดิน
มันมันตายมันย้อนอ่อนตอนอยู่คือเหี่ยวคือแหงแต่บ่มีแนวกินซะได
ตกไม่ได้ครับ
ย้อนอดีตพี่น้องได้ฟันปืน
อดีตโพดดีโพด
มีดของเยเตี่ยบ่คมดอก
อันคือบ่ บ่ บ่เหลาอีก คือบ่ลับอีก
มีจะคมบ่คมมีฟันจะขาด
บ่บ่ บักปืนลับนั่นคมอยู่ พอดีเอามาฟันถางมันถูกก้อนหินมันก็จะถูไปนำต้องลับใหม่ ฟันถูกหินมันก็
ฟันฟันใหม่เพิ่นก็ไปฟันหิน
อันนี้ไปนำ
ฟันฟันใหม่เพิ่นก็ไปฟันหินมันก็เลยถูก
เรียบร้อย
เบิดคมเบิ่น
ปวดผู้รัก
มันบ้านก็เลยเบิดคมเอียงอ่ะ
มะระ มะระขี้นกยายสุมเอาหว่านไว้ใต้ซ้ำน้อ
โอ้ยบ่ถือฝนถือแดด
มาลากินนกยังไปวานปล่อยมันขึ้นเองมันจังงาม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาวานเสียห่มอ่ะ
ในมันเนาะก็สาดออก
เดี๋ยวนี้มันสิเป็นหน่วยให้เจ้ากินมันก็มีแต่ใบเนี่ยอันที่
สาดไปพู้นก็ย้านมันรกมันขึ้นบ่ได้
สร้างว่าเมื่อวานเหมือนในห่มด้วยคิดได้แต่ละอย่าง
ก็สะ
อ้อเอ้ยเมื่อยน้ำอ้อนี่
ก็สะเลยนะ
มันก็บ่สิได้กินบ่
ก็อย่ามันดอก เดี๋ยวเอาในนั้นแปรงอันนั้นขุดก็ได้
ว่าม่วงเลยคือคือ
อืมเนาะ สิพามาเบิ่งข้างบักแตง โอ้ยข้างบักแตงเพิ่นว่า ข้างบักบวบพู้น อืม ข้างบักบวบ มื้อมื้อเช้ายายสุ่มถางแจ้ง ถางฮอดฮอดสิบเอ็ดโมงครึ่งบ่ เนี่ยยายสุ่มถางฮอดสิบเอ็ดโมงครึ่งมันยังมีร่มอยู่มันก็เลยถางได้ พอแดดออกก็อือ เกือบเที่ยงพู้นล่ะก็ไปพู้นไปฝั่งพู้นอีกครึ่งเที่ยงพอดีล่ะพี่น้อง เที่ยงมากินข้าวเที่ยงแล้วจั่งได้กินข้าวเที่ยงแล้วจั่งได้อาบน้ำ โอ้ อืมทีนี้ก็สิได้เก็บออกพลาสติก กับถุง เคลียร์ออกบ๊ายบายยามแลงก่อนมันแดดตอน อืม
เท่านี้
ใกล้แล้วล่ะใกล้สิได้นาทีละ ใกล้สิเซาแล้วล่ะใกล้สิอวยเอวัง ถ้าพี่น้องให้เขาให้เขาเฮ็ดอยู่หั้นล่ะยายสุ่มสิพา ไปเบิ่งงานยายสุ่มอุ๊ย นั่งเคลียร์งานอยู่นี่พู้นเขาก็เฮ็ดอยู่แจ้พู้นยายสุ่มก็อยู่แจ้นี่บัดนี้ คลิปนี้บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง เคลียร์พื้นที่สิปลูกกล้วยนั่นนะ เอาหน่อกล้วยมาน่ะ หน่อกล้วยมาแต่ฝั่งพู้นล่ะจ้ะ ว่าสิปลูกกล้วย ก็เลยได้เคลียร์ เคลียร์อิหยังล่ะ จักอิหยังดอกมันรก เครือไม้นั่นแหมหมากดำดำนั่นแหมพี่น้องต้น วัชพืชอิหยังหมู่นี่ล่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหล้วเนาะจ้ะ คลิปหน้า อุ๊ยอุ๊ยแสงได้บ่คลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝากเบิ่งฝากชม ฝากติดตามช่องสุ่มอรทัยให้เด้อจ้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ